สวัสดีครับที่นี่บ้านสวนฮิมห้วยจังหวัดอำนาจเจริญวันนี้วันอาทิตย์ที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ อยู่ที่นี่ที่คลองไส้ไก่นะครับ วันนี้ก็ เติมน้ำเข้าไปอีกหน่อยหนึ่งนะ เมื่อวันศุกร์ก็เติมไปแล้วแหละนะคะ เห็นว่ามันลดลง นิดหน่อยก็เลยมาเติมอีกนะครับ <coughs> ก็ไปซื้อปั๊มน้ำมาใหม่นะ เพราะว่าอันเก่าเนี่ยมันมันพังนะ น่าจะเป็นที่ ไอตัว capacitor มันอาจจะมีปัญหานะครับ ก็ยังไม่มีเวลาซ่อม พอดีก็อยากจะซื้ออีกสักเครื่องหนึ่งเพื่อจะไปดูดน้ำจากลำห้วยขึ้นมานะครับ ซื้อใหม่นี่ก็เจ็ดร้อยวัตต์นะฮะ ก็ดูดดีเลย <laughs> ดูดน้ำได้สะใจนะครับ อ่าสำหรับ คลิปที่แล้ว ก่อนหน้านี้นะ บอกว่ามีปลาตัวเล็กๆนะฮะปรากฏขึ้นมานะครับ ก็รู้แล้วนะฮะว่าเป็นปลาอะไร นะ ก็เป็นปลานิลนั่นเองนะ ลูกปลานิลนะครับ ก็คงจะเป็น ลูกหลานนะที่มันเกิดขึ้นจากปลานิลรุ่นเมื่อปีที่แล้วนะครับ ปีที่แล้วก็ เอาปลานิลมาลง ปรากฏว่ามี น้ำท่วม น้ำท่วม ปลาบางส่วนก็ไหลไปตามน้ำนะครับ เหลือประมาณสิบกว่าตัวนี่แหละนะ สิบกว่าตัวที่เหลืออยู่นะครับ ปีนี้ ก็ กลัวว่า น้ำจะมาอีกนะ ก็เลยได้ ทำการลงเบ็ดนะครับ ได้มา สามสี่ ตัวนี่แหละฮะ ตัวใหญ่ๆ ตัวละกิโลกว่านะครับ ก็ คิดว่า คงจะเป็น นี่แหละพ่อแม่พันธุ์นะ ปีนี้ผมก็คงไม่ต้องซื้อพันธุ์ปลามาลงนะครับ ก็เป็นปลานิลที่ขุนมาเพื่อ ตอนที่ซื้อมานะอ่าเป็นปลานิลขุน หรือเราเรียกว่าปลานิลหมันนั่นนะฮะ แต่ความเป็นจริงมันก็ไม่ได้เป็นหมันอะไรหรอก มันแค่ ได้รับฮอร์โมนที่ทำให้มัน กินอาหารอร่อยนะ <laughs> กินเยอะว่างั้นเถอะ แล้วก็ ทำให้มัน เจริญเติบโตได้รวดเร็วนะครับอ่า ก็ปรากฏว่าเอามาวาง มาไว้ที่คลองไส้ไก่นี้ <laughs> ออกลูกแพร่หลานนะ เยอะเลยนะครับ <laughs> แล้วก็เห็นตัวโตขึ้นอย่างชัดเจนนะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นปลาที่กำลังกินเหยื่ออาหารอยู่นี่ก็ อายุได้ประมาณสี่เดือนกว่านะครับสี่เดือนกว่า สำหรับบรรยากาศ ที่บ้านสวนวันนี้ก็สัมผัสลมเย็นๆนะครับ ลมเย็นๆ แล้วก็ วันศุกร์ สิบหก สิบเจ็ด อ่า วันศุกร์ที่สิบเจ็ดนี้ก็น่าจะมี ได้รับความหนาวเย็นเข้ามาแล้วนะครับ สิบหก สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด บ่ ประมาณนี้นะ แล้วก็จะกลับมาร้อนอีกครั้งนะครับ สำหรับใครที่อยาก สัมผัสลมหนาวนะ อย่าลืมนะครับ วันเสาร์ วันศุกร์ วันเสาร์นี้นะฮะ ได้เจอแน่นะครับ อาจถึงขั้นได้ใส่เสื้อ แขนยาวกันนะ แต่ก็จะหนาวสักแป๊บหนึ่ง สองสามวัน จากนั้นก็ กลับสู่สถานการณ์เดิม ก็คือร้อนเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้ฝนก็น่าจะหมดแล้วแหละนะ อ่า ไปตกโน่นนะ ภาคใต้แล้วนะครับ ตอนนี้ อ่า คนเกี่ยวข้าวก็จะลำบากกันหาที่ตากข้าวนะ ต้นมะม่วงที่ปลูกไว้ก็เริ่ม แตกใบแล้วนะครับ ก็แปลว่า พอมีน้ำน้ำมันก็จะซึมไปตามดินนั่นแหละนะ มันมีน้ำ ต้นไม้มันก็เจริญงอกงามดีนะครับ นี่ก็ได้ขุดคลองไส้ไก่ไว้โน่นนะ เห็นไหม ไกลๆโน่นแหละครับ ก็กะว่าจะค่อยๆขุดไปเรื่อยๆนะครับ ให้มัน จะหลดกันเป็นคลองยาวๆนะครับ คลองยาวๆ เห็นตัวไหม ปลานิลตัวน้อยๆ มีแต่ตัวที่เริ่มโตแล้วนะครับ มากินอาหาร คลองนี้ก็ยาวไปถึงโน่นแล้วฮะ ตรงนี้ก็ประมาณสัก หกสิบเจ็ดสิบ เมตร มันจะได้ตัวนี้ สิบสี่ สิบสาม สิบสี่ เมตรนะครับ เดี๋ยวพา เดินไปดูตะไคร่ที่ปลูกไว้ก็ ติดแล้วแหละนะ แตกใบแล้วนะครับ นี่ก็ดอกบัว เอามาลงไว้อยากดูดอกมันนะ ตอนนี้ก็ติด ต้นแล้วแหละ อันนี้ต้น บักเขียบ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะครับ ซื้อมาต้นละ เท่าไหร่บาทกิ่งพันธุ์ ซื้อมาจาก Lazada นะ อันนี้ก็ต้น ปักสีดา ฝรั่ง ติดแล้วแหละ น่าจะติดแล้วนะฮะ คงไม่ตายแล้วแหละ เพราะว่าแทงยอดแล้ว สิ่งที่ต้องทำต่อไปก็คือรดน้ำบ่อยๆนะ อืม โอเคแล้ว ส่วนมะม่วงก็แตกใบเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คลองไส้ไก่ไปเรื่อยๆ อันนี้ก็ทำสะพานข้ามคลอง ให้แม่บ้านนะ เออโอเคไหม อ่า โยกดูก็โอเคอยู่นะครับ อืม ไม่พังหรอกเพราะข้างล่างก็มีไอ้ คันดินรองรับไว้อยู่นะ ไม่ลงไปง่ายๆนะครับเดี๋ยวพาไปดู คลองไส้ไก่ได้ได้ขุดไว้นะ อันนี้ก็ทำไปเรื่อยๆนะขุดวันละนิดวันละหน่อยนะครับ วันละเล็กวันละน้อยไปนะ ไม่ได้เป็นงานที่เร่งรีบนะครับ ค่อยๆทำไป นี่นะครับก็จะขุดไปถึงโน่นแล้วฮะ เดี๋ยวเอาตรงนี้ให้มันเสร็จก่อนนะ เสร็จเป็นด้านๆไปก่อนนะ นี่ก็ใช้พลั่วขุดไปสองชั้นนะครับประมาณสัก สี่ห้าชั้นนะ คิดง่ายๆก็เอาพลั่วตักหน้าดินออกไปสัก สี่ห้าชั้นก็ จะลึกประมาณสักเมตรหนึ่งนะครับ กว้าง ก็ประมาณ เมตรนิดๆนะ ส่วนตรงนี้เป็นคลองไส้ไก่ที่ไม่ได้ปูผ้ายางไว้นะฮะ น้ำก็ยังโอเคอยู่นะครับ ข้อดีของมันก็คือมันมีน้ำซึมเข้ามาด้านข้าง ถ้าเราเอาต้นไม้มาปลูกมาลงก็ จะพอดีเลยนะครับไม่ต้องรดน้ำต้นไม้นะ ถ้ามีน้ำอะไรมันก็ โอเคหมดนะ ที่บ้านสวนก็มีแหล่งน้ำให้ใช้ แบบ แบบไม่ขาดแคลนนะครับ ในต้นอะไรเนี่ย เขียนชื่อมันไว้อยู่นะฮะตอนนี้ก็ลบเลือนไปแล้ว เริ่มแตกใบแล้ว ก็แปลว่ามันติดแล้วนะครับติดแล้ว เหลือแต่แค่ดูแลใส่ปุ๋ย หาหญ้ามาคุมไว้หน่อยนะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับก็ บันทึกชีวิตที่บ้านสวน ชีวิตการเลี้ยงปลานิลก็ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามา รับชมกัน สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ